สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูอัญชลี ไชยวุฒิเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำยืมภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตกันค่ะ คำยืมภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะสองภาษานี้ไม่ใช่ภาษาเดียวกันนะคะ แต่ว่ามักจะเรียกรวมกันว่าภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ที่เรียกรวมกันก็เพราะว่าทั้งสองภาษานี้มาจากภาษาในตระกูลเดียวกัน เป็นภาษาพี่น้องกัน ก็คือภาษาที่วิวัฒนาการมาจากภาษาต้นกำเนิดเดียวกันนั่นเองนะคะ จึงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหลายประการ ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ มาจากภาษาตระกูลวิวัติปัจจัยนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันมาก ภาษาบาลีเข้ามาทางศาสนาพุทธ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ เข้ามาทางศาสนาพราหมณ์และวรรณคดีรามายณะนั่นเองค่ะ ภาษาบาลีนะคะ หรือเรียกว่าปาลินะคะ ใช้บันทึกคัมภีร์ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะ เราจะใช้ตัวอักษรในการเรียกภาษานี้โดยใช้คำว่าปอปาจุดนะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ ในศาสนาฮินดู เชื่อว่าเป็นภาษาที่เทพเจ้าใช้สื่อสารกับมวลมนุษย์นั่นเองนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ย่อก็คือสอเสือจุดนะคะ ในการเรียกภาษาสันสกฤตค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักการสังเกตนะคะคำที่มาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตกันค่ะ ภาษาบาลีนะคะจะมีพยัญชนะทั้งหมด 33 ตัว ส่วนภาษาสันสกฤตนะคะ จะเพิ่มมาจากภาษาบาลีอีก 2 ตัวก็คือสอศาลาและสอฤษีนั่นเองนะคะ จะรวมเป็นทั้งหมด 35 ตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูตารางพยัญชนะวรรคกันนะคะ ในภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ เราจะแบ่งตารางพยัญชนะวรรคดังนี้ค่ะ เริ่มแรกก็คือวรรกะนะคะ หรือว่ากันทชะนะคะ เสียงพยัญชนะจะออกจากฐานคอนะคะ ก็คือกขคคงนะคะ ก็คือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูนั่นเองนะคะ ต่อไปวรรคจะนะคะวรรคจะฐานจะออกจากเสียงเพดานฐานเพดานนะคะ หรือว่าตารุชะนั่นเองนะคะ ก็คือจอจานชอชิงชอช้างชอเชอยอหญิงนะคะ ต่อไปวรรคตะนะคะ เสียงจะออกจากฐานปุ่มเหงือกนะคะ หรือว่ามุชชะนะคะ ก็คือตอปักตักถอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่านอเนนนะคะ ต่อไปวรรคตะ เสียงจะออกจากฐานฟันนะคะ หรือว่าเรียกว่าทันตชะนะคะ ก็คือตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนูค่ะ ต่อไปวรรคปะนะคะ ฐานจะออกจากฐานริมฝีปากนะคะ หรือว่าโอชะนะคะ ก็คือปอปา ผอพึ่ง พอพาน พอสำเภามอม้านะคะ ต่อไปเรามาดูเศษวรรคกันนะคะ เศษวรรคก็คือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบลอจุลาแล้วก็ตัวอังนะคะหรือว่าเรียกว่าตัวนิคหิตนั่นเองนะคะซึ่งในภาษาบาลีสันสกฤตจะออกเป็นเสียงงองูและมอม้านะคะ จะสะกดเป็นงองูและมอม้านั่นเองนะคะส่วนภาษาสันสกฤตนะคะจะเพิ่มตัวอักษรมาอีก2ตัวนั่นก็คือตัวสอศาลาและตัวสฤษีนั่นเองนะคะจะรวมเป็น35ตัวอักษรในภาษาสันสกฤตนะคะแต่ภาษาบาลีจะมี33ตัวอักษรค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการท่องจำนะคะเศษวรรคกันนะคะมีวิธีการท่องจำง่ายๆนั่นก็คือ ยักษ์ร้ายวิ่งไล่เสือหิวจุลาอัง ยักษ์ร้ายวิ่งไล่เสือหิวจุลาอังนักเรียนลองท่องจำกันดูนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูหลักสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตกันต่อนะคะ ภาษาบาลีนะคะจะนิยมใช้พยัญชนะตัวลอจุลานะคะส่วนภาษาสันสกฤตนะคะจะนิยมใช้พยัญชนะตัวทอมุนโทนะคะซึ่งจะมีทั้งให้ทั้งความหมายเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันด้วยนะคะเช่นครุฑกับครุฑนะคะ หรือว่าจะมีทั้งให้ความหมายไม่เหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกันด้วยเช่นกีฬากรีฑานะคะ หรือจะให้ความหมายเหมือนกันและออกเสียงไม่เหมือนกันเช่นจุลาจุธานะคะอันนี้จะออกเสียงไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันนั่นก็คือมงกุฎที่สูงสุดของศีรษะนั่นเองนะคะ ต่อไปภาษาบาลีนะคะจะมีตัวสระ8ตัวอักษร8ตัวนะคะก็คืออะอาอิอีอุอูเอโอนะคะส่วนภาษาสันสกฤตจะเพิ่มมาอีกนะคะเพิ่มตัวรึรือลึลือไอเอานะคะเพิ่มมาอีกนะคะจาก8ตัวเพิ่มมาอีก6ตัวเป็น14ตัวนะคะ ภาษาบาลีนะคะจะนิยมใช้คำ ว่ารินะคะ ในคำแต่ละคำนะคะเช่นภริยาจริยาอัจฉริยะนะคะส่วนภาษาสันสกฤตจะนิยมใช้ลอหันนะคะเช่นภรรยาจันยาอัศจรรย์นะคะ แต่มีข้อสังเกตตรงที่ว่า ถ้าเจอคำว่าบันนะคะ บ กับรอหันนะคะจะไม่ใช่คำสันสกฤตนะคะคำนั้นจะเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะนักเรียนลองสังเกตคำดีๆนะคะ ต่อไปภาษาบาลีนะคะจะใช้ตัวถอฐานนะคะแต่ภาษาสันสกฤตนะคะจะใช้ตัว พยัญชนะเป็นถอถุงนะคะเช่นคำว่า ประถมกับปฐมนะคะแต่จะให้ความหมายที่ใกล้เคียงกันนั่นก็คือหมายถึงนักเรียนประถมหรือว่านักเรียนปฐมวัยก็ได้นะคะหรือว่านักเรียนประถมก็ได้นะคะถาปนากับสถาปนาก็คือการแต่งตั้งนั่นเองนะคะฐานะกับสถานะนะคะก็คือบ่งบอกถึงฐานะสถานะทางการเงินนั่นเองนะคะ ต่อไปภาษาบาลีจะไม่มีเคราะห์ส่วนสันสกฤตจะมีเคราะห์นั่นเองนะคะเช่นคำว่าวิเคราะห์สังเคราะห์อนุเคราะห์อันนี้จะเป็นคำ ของภาษาสันสกฤตนะคะ ภาษาบาลีไม่นิยมควบกล้ำแต่สันสกฤตจะนิยมควบกล้ำนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะคำว่าบุตรภาษาบาลีนะคะแต่พอเป็นคำภาษาสันสกฤตเช่นคำว่าตรุษนะคะจะสังเกตว่าจะมีคำควบกล้ำออกมานะคะ ภาษาบาลีจะนิยมใช้นอเนนำหน้าวรรคตะและหอหีบนะคะเช่นคำว่ามณฑลกันหานะคะส่วนภาษาสันสกฤตนิยมใช้สอเสือนำหน้าวรรคตะ เช่นสถานสถิติพัสดุสตรีเป็นต้นนะคะ บาลีจะมีหลักตัวสะกดตัวตามส่วนสันสกฤตจะไม่มีหลักตัวสะกดตัวตามนะคะเรามาดูหลักตัวสะกดตัวตามของภาษาบาลีกันค่ะ พยัญชนะ1แถวนะคะจะ แถวที่1นะคะก็จะตามด้วยแถวที่2นะคะส่วนพยัญชนะแถวที่3สะกดนะคะจะตามด้วยแถวที่4ถ้าพยัญชนะตัวที่5สะกดนะคะแถวที่1ถึง5สามารถตามได้หมดนะคะเรามาดูกันทีละแถวค่ะ พยัญชนะแถวที่1สะกดนะคะ จากตัวอย่างนะคะแถวที่1สะกดตามด้วยแถวที่2นะคะเช่นคำว่า ทุกนะคะทุกกอไก่อยู่แถวที่1นะคะเป็นตัวสะกดนะคะก็จะตามด้วยตัวพยัญชนะ ขอไข่แถวที่2ตามนะคะ ขอไข่ก็จะกลายเป็นกลันแทนได้นะคะแล้วแต่ความหมายของแต่ละคำนะคะเรามาดูคำที่2ค่ะ วรรคที่2นะคะวรรคจะนะคะสัจจะนะคะสัตว์นะคะ จอจานจะเป็นตัวสะกดนะคะจะตามด้วยจอจาน แถวที่1ก็ได้นะคะ หรือคำว่าเมตตานะคะเมตตาตอเต่า แถวที่1เป็นตัวสะกดนะคะตามด้วยแถวที่1ตอเต่าสระอา ก็คือเมตตานั่นเองนะคะหรือมาดูตัวอย่างวรรคสุดท้ายนะคะบุปผานะคะบุปผาปอปาเป็นตัวสะกดนะคะแถวที่1นะคะตามด้วยผอพึ่งนะคะผอพึ่งแถวที่2นะคะอันนี้เป็นกฎของแถวที่1นะคะต่อไปเรามาดู พยัญชนะแถวที่3นะคะสะกดแถวที่ 3สะกดแถวที่4ตามนะคะหรือว่าแถวที่3ตามก็ได้นะคะมาดูกันค่ะ ตัวอย่างคำแรกอัคคีนะคะอัคคีเป็น พยัญชนะแถวที่3นะคะตามด้วยพยัญชนะแถวที่3สะกดแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะแถวที่3หรือแถวที่4ก็ได้นะคะต่อไปมาดู วิชานะคะวิชานะคะวิชาสะกดชอช้างนะคะอยู่แถวที่3นะคะเราก็ตามด้วยชอช้างเหมือนกันนะคะแถวที่4หรือว่าแถวที่3ก็ได้นะคะ มาดูคำว่าพุทธนะคะ พุทธนะคะ เป็นทอทหารแถวที่3สะกดนะคะ ตามด้วยทอธงแถวที่4นะคะ หรือคำว่านิพพานนะคะ นิพพานสะกด พอพานสะกด จะตามด้วยพยัญชนะแถวที่3พานนะคะ หรือว่า คำว่ามัชชิมานะคะ มัชชิมานะคะ มัชชิมาวักจะนะคะ ตัวนี้พยัญชนะชอช้างนะคะ แถวที่3สะกดนะคะ ตามด้วยชอเชอนะคะ ชอเชออยู่พยัญชนะแถวที่4นะคะ ตามด้วยชอเชอนะคะ กลายเป็นคำว่ามัชชิมานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกฎต่อไปค่ะ พยัญชนะแถวที่5สะกดนะคะ แถวที่1ถึงแถวที่5ตามได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นแถวที่5ในวรรคกะเป็นงองูใช่ไหมคะวรรคจะเป็นยอผู้หญิงวรรคตะเป็นนอเนนวรรคตะเป็นนอหนู และวรรคปะเป็นมอม้านะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ งองูนะคะ เช่นคำว่าสังนะคะ งองูสะกดนะคะ ตามด้วยขอไข่นะคะ พยัญชนะแถวที่2ก็ได้นะคะ หรือคำว่าองค์งองูสะกดตามด้วยพยัญชนะแถวที่3ก็ได้นะคะ ต่อไป ยอหญิงสะกดนะคะ สัญชาตินะคะ สัญชาตินะคะ ยอหญิงสะกดนะคะ ตามด้วยพยัญชนะชอช้างแถวที่3ก็ได้นะคะ หรือว่าสัญญานะคะ ยอหญิงสะกดเราจะตามด้วยพยัญชนะแถวที่5ก็ได้นะคะคำว่าสัญญานะคะ ต่อไป นอนเนนนะคะ สันฐานนะคะ ก็ตามด้วยพยัญชนะถอฐานนะคะ ในแถวที่2ก็ได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างนอหนูนะคะ นอหนูสะกดนะคะ สามารถตามได้หมดเลยนะคะหรือว่าสัมผัสนะคะ มอม้ามอม้าสะกดนะคะ มอม้านะคะ จะตามด้วยพยัญชนะผอพึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น หลักในการสังเกตคำนะคะ ของภาษาบาลีนะคะ ซึ่งมีกฎ ในการ สะกดคำนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหลักในการสะกดคำของเศษวรรคนะคะ เศษวรรคสะกด เศษวรรคก็ต้องตามนะคะ อย่างเช่นคำว่าปัสสาวะนะคะ สะกดด้วยสอเสือนะคะ ตัวตามก็จะเป็นสอเสือนะคะ ปัสสาวะหรือว่านิสัยนะคะ วันลบนะคะ สังเกตว่าตัวตามก็จะเป็นตัวเศษวรรคเหมือนกันนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างภาษาบาลีนะคะ ที่เราได้คุ้นเคยกันในปัจจุบันนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นคำว่ากิตติ กิเลส กิริยา กีฬา เขต คณะ คิมหัน บุปผา ปฐม ปัญหานะคะ มิจฉามเหสี สตินะคะ อัคคี อิทธิ อัชรานะคะคำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำภาษาบาลีนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำภาษาสันสกฤตกันค่ะ กัลบก กัน กรรม กษัตริย์ กัน กลบูล กีรติ โกรธ กรีธา เกษม เกษตร คันชิต จุธา นาที ประเทศ บุรุษ บุษกร บรรพต พยายาม อุทยาน สกุล สกล อวกาศ อัศจรรย์ คำเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคำภาษาสันสกฤตทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะ จากคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ คำยืมที่มาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตกันแล้วนะคะ เราก็สรุปได้ว่าภาษาบาลีน่ะมีสระทั้งหมด 8 ตัว แต่ภาษาสันสกฤตนะคะ จะมี 14 ตัว ซึ่งเพิ่มฤรือฤรือไอเอามานะคะ ส่วนภาษา บาลีนะคะ จะมีสระก็คืออะอาอิอีอูอูเอโอนะคะ ภาษาบาลีจะมีพยัญชนะทั้งหมด 33 ตัว แต่สันสกฤตจะเพิ่มจากภาษาบาลีมาอีก 2 ตัว นั่นก็คือสอศาลาและสอฤษีนะคะ รวมเป็น 35 ตัวนะคะ ส่วนภาษาบาลีจะใช้รินะคะ ส่วนภาษาสันสกฤตก็จะใช้ลอหันนะคะ บาลีนิยมใช้ลอจุลา สันสกฤตนิยมใช้ทมนโทนะคะ บาลีจะไม่นิยมใช้อักษรควบนะคะ แต่สันสกฤตนิยมใช้อักษรควบเป็นต้นนะคะ ส่วน หลัก ในตัวสะกดนะคะ บาลีจะมีหลักตัวสะกดที่แน่นอน แต่สันสกฤตจะไม่มีหลักตัวสะกดที่ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปในเรื่องของภาษาคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมนะคะ ให้นักเรียนมาลองทายคำกันดูค่ะ นักเรียนคิดว่าคำว่าปัญญานะคะ เป็นภาษาอะไรคะ ทายกันได้ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ ภาษาบาลีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ จุธาค่ะ มาจากภาษาอะไรคะ ภาษาสันสกฤตนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลาภค่ะ ภาษาบาลีค่ะ ต่อไปค่ะ ภิกษุ มาจากสันสกฤตค่ะ กริยาล่ะคะ มาจากภาษาอะไรคะ มีตัวริค่ะ มีตัวริอยู่ในคำนะคะ มาจากภาษาอะไรคะ บาลีนั่นเองนะคะ กรีธาล่ะคะ มีทมุนโท มีพยัญชนะทมุนโทมาจากภาษาอะไรคะ สันสกฤตนั่นเองนะคะ สัญญาณล่ะคะ ภาษาบาลีค่ะ บุษกรล่ะคะ ภาษาสันสกฤตค่ะ โอกาสล่ะคะ ภาษาบาลีค่ะ ถูกกันไปกี่คำคะ ลองไปฝึกเล่นกันดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรามาติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ